ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ทหารพัฒนาครับพลเอกสมโภชน์ นนทชัย นามของท่านพลโทกิติภาคการนะครับ
เดี๋ยวท่านชินด้วยตามหลัง ขอปรบมือให้ทหารพัฒนาค่ะ
ครับ
ลูกของทหารพัฒนามาอยู่ที่นี่แล้วยืนเคียงบ่าเคียงไหลเป็นแรก11แล้วค่ะเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับทุกท่านครับผม รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับโดยเฉพาะ ตามที่เขาได้ประชาสัมพันธ์ว่าผมเป็นทหารพัฒนาก็จริงๆครับคือก่อนเกษียณแค่รับราชการส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ผม อาจจะไม่รู้จักนั่นเลยไปทางมาจากไหนก็รบกลางเก่านะครับ สมัยตั้งแต่คือผมรับราชการในส่วนของกองกลางหน่วยบัญชาการพัฒนาตั้งแต่ เป็นพันโทนะครับเป็นพันโทจน เกษียณอายุราชการเนี่ยจนเกษียณอายุราชการก็ได้คลุกคลีกับงานพัฒนามาตลอดนะครับมาตลอด แล้วก็หลังจากเกษียณมา11 ปีเนี่ยก็11 ปีแล้วที่เกษียณมา ก็ได้มีโอกาสเนี่ยตั้งใจว่า ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าเริ่มเต็มที่นะครับที่จะมาทำงานพัฒนา ประกอบกับว่า ผมมีโครงการที่เกี่ยวพัฒนาประเทศ หลายจุดหลายทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะมาเสริม งานเรานะโดยที่ ตรงเป้าหมายเลยว่าเราเนี่ยเป็นสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนาซึ่งผมก็ มุ่งมั่นอยู่แล้วว่าโอเคเพราะว่าผมยัง ผมเคยไปอบรมจิตอาสา 904 นะ น่าจะรุ่นแรกเลยถ้าจำไม่ผิดนะ
รุ่นแรก
รุ่นแรกจะรุ่นแรกเลยนะแล้วก็เกิดประทับใจว่า พัฒนาอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ประกอบกับณปัจจุบันเนี่ยนะอาสาพัฒนามีทุกจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ทุกจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสดีของเรานะที่ สมาคมเราเนี่ยจะได้จอยได้ทุกจังหวัดเลยนะ โดยเฉพาะจุดสายไหมนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะจุดเริ่มต้นที่เราจะทำโครงการ ประกอบกับ โบเนี่ยประธานชุมชนเนี่ยเขาเนี่ย เป็นประธานที่เข้มแข็งมาก ผมก็เลยอยากจะมาเสริมตรงนี้ว่าเฮ้ยเราทำยังไงจะ จิตอาสาเราเนี่ยจะมาช่วยที่จะทำอะไรให้มัน เกิดประโยชน์ขึ้นแล้วก็ผมก็ตั้งเป้าหมายว่า ผมจะทำชุมชน สายไหมนี่ให้เป็น เบอร์หนึ่งเลยของประเทศเลยนะ
ปรบมือครับปรบมือเลยชื่อก็สายไหมแล้วค่ะ
เรียกแค่สายไหม
ใช่
จะทำให้เป็นหนึ่งประเทศเลยนะแล้วก็ผมตั้งใจว่า จะต้องมีร้านค้าชุมชนในสายไหมเนี่ยใหญ่ที่สุดนะ
เอาปรบมือหน่อย สายไหมทานอร่อยด้วยค่ะหวานหอม สายไหมมาจากต้นตระกูลจากอยุธยา
เป้าหมายไม่ว่าร้านค้าชุมชนของผมนี่นะ ประชาชนในสายไหมเนี่ยจะต้องมาจับจ่ายใช้สอยฟรี
นี่
ถือไม่ฟรีก็ถูกที่สุดราคา
ถูกต้องฟรีทั้งหมดก็ไม่ได้อีกนะแต่ต้องอยู่ได้
ครับ เราไม่ได้เอาอะไรมากแต่เราให้อยู่ได้แล้วก็ทำยังไง ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับ เพราะนั้นก็มุ่งมั่นเพราะนั้นเนี่ยก็พวกเราเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันที่จะช่วยกันทำในนามของสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนา ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะเราต้องไปทำที่หมู่บ้านอื่นชุมชนอื่นด้วยแต่ว่าเราจะตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ
จุดแรกค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากนะที่เราร่วมมือร่วมใจกันที่จะทำตรงนี้ก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกวันหนึ่งที่จะเสริมสร้าง สมาคมเราให้ แข็งแกร่งแล้วก็ น่าจะเป็นที่แพร่หลายของ สาธารณชนต่างๆที่จะทราบว่าต่อไปเนี่ยต้องมาลุมหาเราอะรับรองได้แต่ต้องพูดยังไง
ต้องวิ่งหาเราไม่ใช่เราวิ่งหา
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ผมขอเสียงปรบมือให้กับ ท่านพลเอกสมโภชน์ นนทชัยนะครับผม